วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 คณะทรัพยากรธรรมชาติ สาขาพืชศาสตร์ มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ให้บริการวิชาการเกี่ยวกับการเลี้ยงแมลงหางหนีบแด่บริษัทไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมสาขาสกลนคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในด้านการเพาะเลี้ยงแมลงหางหนีบให้กับพนักงานบริษัทนำไปถ่ายทอด ให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยภายในพื้นที่เพื่อไปกำจัดหนอนกออ้อยที่กำลังระบาดในตอนนี้ ซึ่งส่งผลกระทบกับผลผลิตของเกษตรกรชาวไร่อ้อยตามที่แจ้งปัญหามาทางบริษัทเพื่อหาทางแก้ไขณสาขาพืชศาสตร์ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทรอีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 คณะทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมต้อนรับนางสาวไพลิน จินดามณีพร รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ประธานการประชุมหารือการพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อร่วมพัฒนาด้านฝีมือแรงงาน การดูแลผู้สูงอายุรูปแบบการสะสมหน่วยกิต และแนวทางการพัฒนาฝีมือแรงงานอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพให้สอดคล้องกับแผนพัฒนากำลังคน จังหวัดสกลนครเกี่ยวกับนครแห่งพฤกษเวชอีกทั้งตรวจเยี่ยมการสาธิตการเพิ่มประสิทธิภาพการย้อมผ้าด้วยการใช้พืชสีคราม ด้วยกระบวนการย้อมเย็น โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรชเวงสารคล่องรองอธิการบดี ประจำวิทยาเขตสกลนคร และผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์เวชวิถานคณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติอีกทั้งคณะผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ร่วมต้อนรับในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมภูมิเมาหลวงคณะทรัพยากรธรรมชาติ มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร วันที่ 18 ถึง 19 พฤษภาคม 2566 คณะทรัพยากรธรรมชาติ ดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้เทคนิคการเขียนรายงานการประเมินตนเอง ซึ่งได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรโชติชนะวิไลลักษณาเป็นวิทยากร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่บุคลากรทางการศึกษาภายในหน่วยงานสถานศึกษาเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารองค์การสำหรับพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการองค์การทางการศึกษาที่จะเอื้อต่อการพัฒนากระบวนการหลักรวมทั้งส่งผลถึงผลลัพธ์ที่เป็นจริงสำหรับการระบุโอกาสในการพัฒนาอย่างมีบูรณาการ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์ เวชวิถาน คณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติ ประธานเปิดการอบรมอีกทั้งคณะผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมภูเมาหลวงคณะทรัพยากรธรรมชาติ มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร 19 พฤษภาคม 2566 คณะทรัพยากรธรรมชาติ จัดโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็ง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอย่างมีส่วนร่วมภายใต้โครงการหมู่บ้าน ราชมงคลอีสานประจำปี 2566 ร่วมออกให้บริการวิชาการในกิจกรรมที่ 1 ชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ฉันเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ซึ่งดำเนินการถ่ายทอดองค์ความรู้ตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ที่จะใช้ปลูกการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการกรีด ตลอดจนการย้อมสีการทำการตลาดไปจนสิ้นสุดถึงกระบวนการทอให้ได้มาตรฐาน โดยมีอาจารย์ดุษฎีศรีธาตุและคณะออกให้บริการวิชาการในครั้งนี้ ณ บ้านคึมตำบลโพนทอง อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 20 พฤษภาคม 2566 คณะทรัพยากรธรรมชาตินำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดร.ชเวงสารคล่องรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสกลนคร ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์เวชวิฐานคณบดี คณะทรัพยากรธรรมชาติ และคณะผู้บริหารคณาจารย์ร่วมประชุมกับบริษัทจัดหางาน AP Global ในการจัดหางานบริบาลผู้สูงอายุในประเทศญี่ปุ่น เพื่อเป็นอีกช่องทางในการออกฝึกประสบการณ์ต่างประเทศของนักศึกษารวมถึงเกิดการจ้างงานในอนาคต และเป็นแนวทางในการเพิ่มจำนวนนักศึกษาต่อไป โดยมีพระอาจารย์ต้อมวัดนนเจริญศิลป์อำเภอวานรนิวาสนำร่องหลักสูตร การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุและการชะลอวัยและหลักสูตรพืชศาสตร์ในการนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวสกุณาสารนันท์ สส.สกลนคร เขต 6 ร่วมประชุมในครั้งนี้ณคณะทรัพยากรธรรมชาติ มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร วันที่ 28 พฤษภาคม 2566 คณะทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมโครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อโนไทย บิงสน้อย อาจารย์สาขาพืชศาสตร์ และเจ้าหน้าที่ออกให้บริการวิชาการอบรมการเพาะเลี้ยงด้วงสาคูเชิงพาณิชย์ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในการเพาะเลี้ยงด้วงสาคูเชิงพาณิชย์ตลอดจนการนำไปประกอบเป็นอาชีพ ให้กับผู้ที่สนใจในครั้งนี้ ณ ศูนย์วิสาหกิจ ปศุสัตว์ อินทรีย์วิถีพื้นบ้านป่าผางตำบลนาตงวัฒนาอำเภอโพนาแก้ว จังหวัดสกลนคร วันที่ 29-30 พฤษภาคม 2566 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดยรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ชำนาญวิทย์ พรหมโคตร รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยกล่าวรายงานการจัดโครงการอบรมการพัฒนาบุคลากร ด้านการจัดทำสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่บุคลากรทางการศึกษาภายในหน่วยงานสถานศึกษา เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการจัดเตรียมสื่อการสอนทั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ชเวงสารคล่องรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสกลนคร เป็นประธานเปิดโครงการโดยมีอาจารย์ดร.จารุพงษ์บรรเทาหัวหน้าศูนย์พัฒนาอาจารย์สู่ความเป็นเลิศและคณะเป็นวิทยากรณห้องประชุมภูเมาหลวงคณะทรัพยากรธรรมชาติมทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร วันที่ 31 พฤษภาคม 2566 คณะทรัพยากรธรรมชาตินำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อโนไทย บิงสน้อย อาจารย์ดร.วาสนาแพรติตะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และนักศึกษาสาขาพืชศาสตร์ออกค่ายอาสานักกีฏวิทยารุ่นจิ๋วประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบริการวิชาการให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ ในกลุ่มแมลงที่มีความสัมพันธ์มากมายต่อมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ทางด้านชีววิทยาเช่น การศึกษาด้านนิเวศวิทยา และพฤติกรรมของแมลงการเรียนรู้ ศึกษาวัฏจักรการเจริญเติบโตของผีเสื้อ โดยได้รับการต้อนรับจากนายไมตรีบนปาก ผู้อำนวยการและคณะครูด้วยดี เสมอมาณโรงเรียนบ้านหนองบัวตำบลแร่อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มิ่งพระภูวดลพระราชทานสมญานามให้